สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจิตนภา คำหนาหนัก ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลหล่มเก่า กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ วันนี้จะมาแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในวิชาคณิตศาสตร์ ที่ทำให้มีผลคะแนนสอบโอเน็ตได้ หนึ่งร้อย คะแนน ซึ่งเป็นแนวทางที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะคะ อีกทั้งคณะครูทุกท่าน ก็จะมีเทคนิคต่างๆ ที่ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่แตกต่างกัน ตามองค์ประกอบของบริบทของโรงเรียน หวังว่า คงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยในการแลกเปลี่ยนในครั้งนี้ ได้นำการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning มาใช้นะคะ เพราะการจัดกิจกรรมแบบ Active Learning นักเรียนสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง ทำให้เกิดการเรียนรู้ที่ยั่งยืน และมีการเสริมกิจกรรมในชั้นเรียน และนำเรื่องที่นักเรียนสนใจมาบูรณาการในวิชาคณิตศาสตร์ ตัวอย่างการจัดกิจกรรมเสริมในชั้นเรียนนะคะ จากการสังเกตนักเรียนชายส่วนมากจะชอบเล่นกีฬาฟุตบอล จึงนำเรื่องฟุตบอลมาบูรณาการ กับการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องรูปเลขาคณิต และต่อยอดในเรื่องการหาพื้นที่รูปเลขาคณิต โดยให้นักเรียนนะคะ ร่วมกันระดมความคิดเห็นต่อกีฬาฟุตบอล ที่มีองค์ประกอบใดบ้าง ที่สามารถนำมาเขียนเป็นรูปเลขาคณิตได้ และต่อยอดการหาพื้นที่ของรูปเลขาคณิตนั้นๆ กิจกรรมที่สองนะคะ ตัวเลขในดวงใจ นักเรียนจะเลือกตัวเลขที่ชื่นชอบ และนำเสนอหน้าชั้นเรียนนะคะว่าชอบตัวเลขอะไร และบูรณาการกับวิชาภาษาอังกฤษบอกเป็นภาษาอังกฤษ จากนั้นนักเรียนต่อยอดนำตัวเลขที่ชื่นชอบ มาเขียนให้อยู่ในรูปการแยกตัวประกอบ หรือนำมาตั้งโจทย์โดยใช้ทักษะกระบวนการทางคณิตศาสตร์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการบวก การลบ การคูณ หรือการหารค่ะ ต่อไปกิจกรรมการจับคู่วิเคราะห์โจทย์ปัญหา ให้นักเรียนจับคู่ แล้วเลือกโจทย์ปัญหามาร่วมกันวิเคราะห์ดูว่า สิ่งที่โจทย์บอก มีสิ่งใดมาบ้าง สิ่งที่โจทย์ถามต้องการคำตอบอะไร และใช้กระบวนการทางคณิตศาสตร์เพื่อหาคำตอบ ซึ่งเป็นการช่วยเหลือกันในคู่ของตนเองทำให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ด้วยตนเอง จากผลการเสริมกิจกรรมในชั้นเรียนนะคะ โดยนำเรื่องที่สนใจมาบูรณาการการเรียน ทำให้นักเรียนมีความกระตือรือร้น สนใจเรียนวิชาคณิตศาสตร์มากขึ้น ได้มีการแลกเปลี่ยนร่วมกันกับเพื่อนๆ และใช้เทคโนโลยีเสริมต่อการเรียนรู้ต่างๆ สำหรับในการเตรียมตัวสอบ โอเน็ต จะเน้นตัวชี้วัดจาก Test Blueprint โดยนำข้อสอบในปีที่ผ่านมา มาวิเคราะห์ และนำมาอธิบายข้อสอบ และพานักเรียนฝึกทำข้อสอบทีละตัวชี้วัด จนนักเรียนมีความเข้าใจ สามารถหาคำตอบได้ด้วยตนเอง จากนั้นจะพานักเรียนฝึกระบายคำตอบในตัวอย่างกระดาษคำตอบค่ะ จากกิจกรรมต่างๆที่จัดในชั้นเรียน ส่งผลให้นักเรียนเรียนรู้จากสิ่งต่างๆรอบตัว บูรณาการสู่การเรียนรู้คณิตศาสตร์ ทำให้คณิตศาสตร์เป็นเรื่องง่าย และสนุกที่จะเรียนรู้ ทำให้นักเรียนสนุกเล่น ได้ความรู้มีความสุข ขอบคุณค่ะ